สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแอดยีนเช่นเคยนะคะ กับแนวทางฮานอยสามนอยนะคะ สูตรสองนะคะ ชุดเน้นรอบให้นะคะ ก็ ที่จริงก็วิ่งรูดฟันได้ทุกนอยเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับตัวเด่นตัวเดียวเม็ดเดียวนะคะ เพียงแต่เป็นสูตรสองก็จะเป็นฮานอยสามนอย หรือจะเป็นสี่นอยก็ ลุ้นได้ทุกหน่อยเช่นเดียวกันนะคะ เน้นๆสองตัวบนล่างนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงจ้า ก่อนที่จะไปรับชมในงวดวันที่สิบนะคะ เราก็มาสรุปวันที่เก้ากันก่อนนะคะ ว่าแนวทางมาตัวไหนบ้างเข้าหรือหลุดนะคะสำหรับเด่นห้าของเรานะคะ ห้านะคะ ยีก็จะเน้นให้ที่เฉพาะกิจปกติ วี ไอ พี นะคะ เฉพาะกิจปกติ วี ไอ พี แล้วก็ ว่ามีสิทธิ์ที่จะมาพิเศษนะคะ แต่ก็ไม่มาเนาะ มาปกติ สำหรับเม็ดเดียวให้เด่นที่สี่ก็ ให้พิเศษปกติ พิเศษก็ไม่มาเหมือนกันนะคะ มาปกติพร้อมกันนะคะ ก็ ใครชอบตัวไหนก็ตามตัวนั้นได้เลยนะคะ ก็ถ้าชอบค่อยตามนะคะ ถ้าไม่ชอบเราก็ผ่านไปก่อนนะคะ ก็มาดูที่รอบเฉพาะกิจนะคะ เก้าห้าหก นะคะ เก้าห้าหก กับสองเจ็ดนะคะ เน้นให้เฉพาะกิจ ห้าเรามาแล้วก็มาห้าหกตรงๆ ตัวเน้นตัวเจาะตัวอัดนะคะ รอบเฉพาะกิจนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่ลุ้นเฉพาะกิจนะคะ ก็ไปต่อด้วยรอบพิเศษนะคะ รอบพิเศษก็แปดเก้าสอง แล้วก็แปดสองนะคะ แปดสองก็ ตัวเด่นเราห้านะคะ ก็หลุดจุดปุ๊ดนะคะสำหรับ เด่นเก้าเด่นแปดเด่นสองเนาะ ตัวห้าตัวเดียวไม่มานะคะ ก็หลุดนะคะ รอบพิเศษ มาดูที่รอบปกตินะคะ รอบปกติ เจ็ดสองสี่กับห้าศูนย์ เอาห้าเรามาแล้วนะคะ ห้าศูนย์นะคะ ตัวที่ไม่ได้เน้นไม่ได้เจาะไม่ได้อ่านนะคะแต่เน้นวิ่งรูดจ้ะพี่น้องจ้ะ วิ่งรูดเพื่อความชัวร์เพื่อความปลอดภัยนะคะก็ยินดีกับรอบปกตินะคะมานะคะ มาสองรอบนะคะเฉพาะกิจแล้วก็ปกตินะคะก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่ วิ่งรูด ห้ารอบเฉพาะรอบปกตินะคะรอบเฉพาะกิจกับรอบปกตินะคะก็ได้มีเฮได้ปังนะคะ สองสี่ก็หลุดเนาะมาต่อด้วยรอบ วี ไอ พี นะคะรอบ วี ไอ พี ก็มีเจ็ด มีหกมีแปดแล้วก็เจ็ด หก แปดนะคะ กับเจ็ด สาม เด่นห้านะคะเราก็หลุดนะคะ หลุดทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ เดี๋ยวเจ๊ให้รูดห้านะคะเบิ้ลสามสามกับสี่สี่ แต่มาสี่มาสองสี่กับเจ็ดสามนะจ๊ะพี่น้องจ๋าตัวเด่นมาหมดเลยนะที่วางให้ สามารถเอาไปตามได้เนาะที่วางตัวมีแต่ตัวเด่นๆนะคะที่วางกันเบิ้ลให้ ก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับรอบเฉพาะกิจนะคะสูตรสองได้เฉพาะกิจกับปกตินะคะแค่นี้ก็โอเคแล้วเนาะได้ตามรอบอยู่ วี ไอ พี เราไม่ต้องตามก็ได้เพราะว่าปกติมาแล้วตามไปก็อาจจะไม่เจอหรือไม่ก็เจอนะคะ ก็ไปตามลุ้นต่อในงวดวันที่สิบกันเลยนะจ๊ะกับสูตรสองนะคะก็ จะวางรอบให้เหมือนเดิมนะคะก็ขอให้มาตามรอบให้พี่น้อง เอฟ ซี เราได้วิ่งรูดเนาะ เจาะก็ไม่เท่าไหร่นะคะขอให้ตัวเด่นตัวเดียว เม็ดเดียวมาตามรอบที่วางให้ก็โอเคแล้วนะคะ สิบเดือนเก้านะคะปีหกสี่นะคะเอา ปีหกสี่นะคะ แนวทางนะคะ ฮานอยสามนอยนะคะ สูตรสอง เน้นๆสองตัวบนล่างจ้าพี่น้องจ้า แอดยีนเน้นๆสองตัวบนล่างเน้นวิ่งรูดตัวเดียวนะคะ อ่าเด่น วิ่งได้รูดได้นะคะถ้าชอบค่อยตามถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะคะก็จะวางให้เหมือนเดิมนะคะแต่ที่สำคัญคือ สามนอย อาจจะมาตามรอบบ้างหรือว่านอกรอบบ้างนะคะอันนี้ก็ ที่สำคัญก็อย่าลืมสามนอยเราละกันพิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะถ้าชอบแล้วเราก็ค่อยตามนะคะ อันนี้ยินก็วางให้เป็นแนวทางนะคะ บางทีก็มาตามรอบบางทีก็มานอกรอบนะคะ ก็ ให้เฉพาะกิจด้วย อ่าเฉพาะกิจนะ อันนี้กันนะคะให้กันด้วย ไม่กันอะไรนะคะกันเบิ้ล มีหนึ่งหนึ่งนะคะ สี่สี่ ห้าห้า เก้าเก้าแค่นี้นะคะเบิ้ล สำหรับตัวเด่นเราวิ่งรูดวันนี้นะคะก็ให้ตัวเดียวเหมือนเดิมนะคะ ตัวเดียวเม็ดเดียววิ่งได้รูดได้นะคะวันนี้ก็ให้เด่นที่ หนึ่งนะคะวิ่งรูดที่หนึ่ง สายวิ่งสายรูดก็จวดจานเลยจะหนึ่งศูนย์นะคะหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสามนะคะนี่คือการรูดนะจ๊ะหนึ่งสี่ หนึ่งห้านะคะ แล้วก็หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดนะจ๊ะหนึ่งแปด หนึ่งเก้านะคะนี่คือการรูดจ้ะพี่น้องจ๋าอะไรคือรูด อะไรคือรูดคะแอดก็นี่แหละค่ะคือการรูดรูดหมดเลยจ้ะยกไปหมดเลยนะคะ ตัวเดียวจับทุกคู่จ้ะ หนึ่งศูนย์ถึงหนึ่งเก้าจ้ะพี่น้องจ๋า ก็จะเน้นตัวที่ชอบนะคะว่าจะมาตามตัวที่ชอบไหมเมื่อวานก็มาแค่รอบเฉพาะกิจเนาะเน้นได้เฉพาะกิจตัวที่เน้นนะคะ ส่วนรอบปกติ เน้นไม่ถูกห้าศูนย์นะคะเมื่อวานเนาะ แต่ที่สำคัญคือตัวเดียวเม็ดเดียว วิ่งเลยรูดเลย ทุกหน่อยได้ทุกหน่อยถ้าเราชอบตั้งแต่เฉพาะกิจพิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะ ตัวที่ชอบนะคะ ก็จะมีหนึ่งสี่นะคะหนึ่งหกนะคะ หนึ่งเก้า หนึ่งแปดนะคะหนึ่งสามแล้วก็หนึ่งหนึ่งนะคะ หนึ่งสอง ที่สำคัญเน้นรูดเลยนะจ๊ะเน้นวิ่งเน้นรูดเลยจ้าแอดอาจจะเจาะไม่แม่นเนาะเอา ตัวเดียวแม่นๆก็โอเคแล้วนะคะก็ท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะก็แคปไว้จดไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าสวัสดีค่ะ